Doxzilla สารคดีอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ เสียงพากย์ไทย สตรีมมิ่งสารคดี Doxzilla ก่อนใคร ลงทะเบียนที่ doxzilla.com
ที่ปลายตอนล่างสุดของออสเตรเลียมีแนวชายฝั่งอันน่าทึ่ง หน้าผาสูง 300 ฟุต ทอดไกลไปถึง 1,200 ไมล์ ตลอดทางจนถึงออสเตรเลียตะวันตก เป็นรัฐขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มันคือบ่อเกิดของความลับยิ่งใหญ่หลายอย่าง แล้วสิ่งนี้แหละที่นักโต้คลื่นต้องจำไว้ มันมีคลื่นที่สมบูรณ์แบบสูง 50 ฟุต และกำลังจะแตกสลาย แต่โชคร้ายที่มันอยู่ห่างจากมหาสมุทรที่ใกล้ที่สุด 150 ไมล์ และทำจากแกรนิตแข็ง เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับการโดนซัดตกจากกระดาน และนี่ก็คือก้อนหินกลางคลื่น ลมและฝนได้สร้างรูปทรงแบบนี้มาตลอด 2,700 ล้านปี และที่บรูเม่ทางชายฝั่งตะวันตก คุณจะสามารถขี่อูฐไปได้ไกล 13 ไมล์ ไปบนผืนทรายสีทองที่หาดเคเบิลไกลลงไปทางใต้ที่มังกี้ไมล์ยังมีฝูงปลาโลมาปากขวดขนาดใหญ่ และวิธีมองเห็นพวกมันก็คือขึ้นเรือ พวกมันชอบโต้คลื่นที่หัวเรือ และนี่ก็คือความลับของเรา คุณยังได้ป้อนอาหารให้กับพวกมันอีกด้วย นักท่องเที่ยวเหล่านี้กำลังรอประสบการณ์จากหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่พิเศษ ที่นี่โลมาป่าจะได้ติดต่อกับมนุษย์อย่างอิสระ มันเริ่มขึ้นเมื่อ 40 ปีก่อน เมื่อชาวบ้านให้อาหารโลมาปากขวดที่ว่ายตามเรือประมงมาจนถึงหาด จนกลายเป็นประเพณี ตอนนี้พวกมันคุ้นเคยกับคนมาก มันว่ายตรงมาที่หาดเพื่อรับอาหาร พวกมันจะกินเฉพาะปลาที่จับมาได้สดๆ และก็ไม่มากไปกว่า1 ใน 3 ของจำนวนที่จำเป็น ซึ่งก็หมายความว่าพวกมันไม่จำเป็นต้องพึ่งกับอาหารที่แจกให้ และก็ยังอยู่ได้ดีในป่า ซิล่าบอกว่าถ้าดูตรงดวงตาของมันจะเห็นรูเล็กๆ ซึ่งนั่นก็คือหู โลมามองเห็นและฟังเสียงได้ดีมาก สุนัขอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ แต่พวกมันมองเห็นแค่ขาวดำ ซึ่งต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลเหล่านี้ ซิล่าบอกว่าพวกมันเห็นสีได้ถึง 80% และก็มองเห็นคนเป็นคน เธอเคยมาในชุดธรรมดาและก็ยืนอยู่ในฝูงชน โลมาว่ายผ่านมาแล้วก็วกกลับมาเหมือนจะบอกว่ามันเห็นเธอ พวกมันสามารถแยกแยะได้ ตอนนี้มีโลมาป่าที่อาศัยอยู่ในอ่าว 400 ตัว และนี่ก็คือความลับที่แม้กระทั่งชาวบ้านก็ยังไม่รู้ แต่ละตัวสามารถระบุได้ด้วยรูปทรงที่คลีบ มันเหมือนกับรอยนิ้วมือ ซิล่าบอกว่าสิ่งที่เธอชอบเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวก็คือ เวลาพวกเขามาที่นี่จะไม่มีการแบ่งแยกกัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็มีมิตรภาพเกิดขึ้น มีคนมาพบกันและก็ตกลงแต่งงานกันด้วย ในที่ราบอันกว้างใหญ่ของออสเตรเลียตะวันตก เมืองนั้นช่างคล้ายกันอย่างมาก ยกเว้นแห่งเดียวคือนิวนอร์เซีย เมืองที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง จนกลายเป็นเอกลักษณ์ มันถูกก่อตัวโดยนักบวชชาวสเปนเมื่อปี 1846 นี่คือชิ้นส่วนเล็กๆของสเปนเก่าหรือเม็กซิโกที่กลางดินแดนเอาท์แบ็กของออสเตรเลีย ที่นั่นมีวัด โรงเรียน2แห่ง โบสถ์ ร้านขนมปัง บาร์ และหนึ่งในภาพวาดอันยิ่งใหญ่ของแท้จากศิลปินดัง รวมไปถึงรูเบนส์ที่โด่งดังระดับโลก อันเป็นของกำนัลจากสมเด็จพระราชินีอิซาเบลล่าแห่งสเปนที่ให้กับคณะนักบวช ในปี 1847 เมืองนี้เกือบถูกกวาดจนราบด้วยไฟป่า แต่ก็ได้รับการปกป้องไว้โดยผู้ก่อตั้งคือดอม ซาวาโด
The monks tried everything to put the flames out, but couldn't.
ดอมพาว เวอร์กล่าวว่า
It was just too big for them.
นักบวช ทำทุกอย่างเพื่อดับไฟ แต่ก็ทำไม่ได้
So Salvado went into the first monastery cottage and took down from over his altar his first painting, a painting called Our Lady of Good Counsel.
มัน ขยายวงใหญ่จนเกินไป ซาวาโดจึงเข้าไปในกระท่อมวัดหลัง แรก แล้วปลดภาพ เขียนภาพแรกของ เขาที่เรียกว่า
And he came out in the name of faith, held it up in front of the flames.
Our Lady of God Counsel ลงจากแท่นบูชาแล้วนำออกมา
The
ด้วย ศรัทธาเขายื่นออกไปตรงไฟ
wind changed direction, fire burnt out on itself, and the mission was saved.
ลม เกิดเปลี่ยน ทิศ
It was sort of our own miracle.
ไฟดับลงเองและทุกคนปลอดภัย นั่นคือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น นักบวชมาถึงออสเตรเลียเพื่อก่อตั้งภารกิจสำคัญสำหรับชาวอบอริจินส์ มีการสร้างโรงเรียนประจำและสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ลักษณะของสถาปัตยกรรมสดใหม่จากสเปนยังคงอยู่ในกาลเวลาไปอีกนานกว่า100 ปี และเราจะเล่าความลับเรื่องนี้ให้คุณฟัง ระเบียบเบเนดิกทีนหมายถึงพวกเขาจะต้องมอบความกรุณาปราณีให้แก่ผู้มาเยือนทุกคน
The guest becomes almost the most important person in the monastery apart from the abbot,
ดอม กล่าวว่าแขกนั้น มีความสำคัญที่สุดใน วัดนอกเหนือจากเจ้าอาวาส
and
ซึ่งจะได้ รับการล้างเท้า
all sorts of foot washings and kisses of peace, all sorts of things are to be done for guests.
การ จูบ และทำ สิ่งต่างๆมานาน ปี แต่โชคร้ายเพราะนั่นคือสมัยก่อน แต่ในทุกวันนี้ผู้คนก็ยังคงปฏิบัติตามในวิธีดั้งเดิมบางอย่าง และอาหารพิเศษก็คืออาหารในหมู่นักบวช
If you came to our meal, the thing that would strike you most was not that you didn't get up to eat,
ดอมบอกว่า ถ้ามาตอนเวลาอาหาร สิ่งที่ ทำให้สะดุดใจที่สุดก็คือ ทุกคนทานอาหารกันเงียบมาก
but
และจะไม่คุยกันเลย
that we eat in silence. We don't have talking.
ทั้งนักบวชและแขกรับประทานอาหารชนิดเดียวกัน ซึ่งประกอบด้วยขนมปังอบแบบดั้งเดิม แล้วความลับชิ้นนี้เป็นอย่างไรกัน แท่งช็อกโกแลตนิวนอร์เซียกูเม่จากใจกลางออสเตรเลียถูกวางจำหน่ายโดยเซลฟริชหนึ่งในร้านค้าอันหรูหราที่สุดแห่งหนึ่งของอังกฤษ พบกับนักบวชผู้รักการขี่มอเตอร์ไซค์ ดอมพาลิโนวัย 90 ปี ผู้ดูแลสวนมะกอก
The trees is good and very old. Some of them is 140 years or 50. Very old trees.
ดอมพาลิโนผลิตน้ำมันมะกอกราว 700 ขวดต่อปี และทั้งหมดถูกวางขายในร้านค้าในเมือง เขาดื่มน้ำมันมะกอกบางส่วนทุกวัน และเขาเชื่อว่านั่นคือเคล็ดลับสุขภาพดีและความมีอายุยืน
Wonderful. That's why I don't get sick, <laughs> because I take plenty of oil.
คนส่วนใหญ่คิดว่าออสเตรเลียนั้นเป็นสถานที่อันแห้งผาก และพวกเขาเข้าใจถูกแล้ว แต่เมื่อ 150 ปีก่อน พวกเขาคงคิดผิด และนี่คือความลับที่เราจะบอกคุณ เอาแบ็กของออสเตรเลียนั้นครั้งหนึ่งเคยจมอยู่ใต้ท้องทะเล น้ำทะเลล่าถอยไป และบัดนี้หลายล้านปีให้หลัง ในคูเบอร์เพดีซิลิก้าที่เหลือทิ้งไว้จากน้ำทะเลก่อตัวเป็นสิ่งที่พิเศษมาก ซึ่งเรียกว่าโอปอ และคูเบอร์เพดีก็ไม่ได้เกิดโรคระบาดแต่อย่างใด แต่นี่คือภาพมุมกว้างของเหมืองโอปอที่แพร่กระจายออกไปไกลหลายไมล์รอบเมือง สิทธิการทำเหมืองจำกัดแค่1เหมืองต่อ1คน ดังนั้นใต้ดินคุณจะพบคนงานเหมือง 2,000 คนที่ต่างหวังจะพบกับสมบัติ ลอยเฮเซลและคู่หูคือดอนมองหาโอปอมาตลอด 10 ปี พวกเขาสร้างอุปกรณ์ส่วนใหญ่ด้วยตนเอง และใช้เวลา 10 ชั่วโมงในการขุด 6 วันต่อสัปดาห์ พวกเขาขุดโอปอขึ้นมาได้มากแค่ไหน
If you added it all up over the 15 years that I've been here,
ลอยบอกว่า ถ้าบวกที่พบมาตลอด 15 ปี
quite embarrassing.
มันจะน้อยมาก
If it was easy to find,
เพราะว่าถ้าหากว่าหาได้ ง่ายคงไม่มีค่าอะไร
I bet it wouldn't be worth anything, but a small amount of opal can be very, very valuable.
โอปอ จำนวน น้อยนั้นอาจจะมีค่ามาก และนี่ก็คือความลับที่เราจะบอกอีกสิ่งหนึ่ง ชาวเมืองที่คูเบอร์เพดีผลิตโอปอได้กว่า 70% ของโลก และนั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนมองหา พบกับชายคนหนึ่งที่ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะการค้นพบโอปอที่ชื่อยานนี่อาธานาเซดิส เขาเป็นชาวกรีซซึ่งเดินทางมาที่คูเบอร์เพดีเมื่อ 29 ปีก่อน และพบกับขุมสมบัติ ตอนนี้เขาเปิดร้านของตัวเองแล้ว ถ้าหากว่าคุณอยากเดินทางไกล 1,000 ไมล์จากซิดนีย์คุณจะได้ราคาดี เพราะแม้กระทั่งที่ นี่โอปอก็ยังมีค่า
The value of the stones we have here, about 20 stones,
สูงอยู่ ยานนี่บอกว่ามูลค่าของหินที่พบที่นี่คร่าวๆประมาณ 30 กะรัต
roughly 200 carats, approximately about $100,000
ซึ่งราคาประมาณ100,000 เหรียญออสเตรเลีย
per stone.
และนั่นก็มากกว่า 50,000 เหรียญสหรัฐเลยทีเดียว
I will start with this color
คุณอาจคิดว่าโอปอ นั้นขายได้ยาก
here, because it's...
เพราะมีคำกล่าวว่ามันจะนำมาซึ่งโชคร้าย
That's nonsense. Now, opal is... Do you know what we say, really? It's unlucky if you don't have one.
คูเบอร์พีดีนั้นจะมีอากาศร้อนมากในฤดูร้อน ปรอทอาจจะพุ่งสูงกว่า 140 องศาฟาเรนไฮต์ และชาวบ้านรับมือกันได้อย่างไร ความลับต่อการอยู่รอดคือพวกเขาอาศัยอยู่ใต้ดิน ยกตัวอย่างเช่น ร้านโอปอของยานนี่ถูกขุดเข้าไปในเขา และอากาศเย็นสบาย
The heat is something that we get
ยานนี่บอกว่าความร้อนนั้นคือสิ่งที่พวกเขาคุ้น
used to and enjoy. And then again, when it's very hot in summer, we escape underground as we are right now.
เคยและชื่น ชอบ ถ้าร้อนมากใน ฤดูร้อน พวกเขาจะหนีเข้ามาแบบนี้ ถ้าคุณอยากได้สุดสัปดาห์ที่สุดๆในคูเบอร์เพดีมันจะเกิดขึ้นใต้ดิน และถ้าคุณอยากสารภาพบาป คุณก็ต้องทำใต้ดินเช่นเดียวกัน เราจะเล่าความลับให้ฟัง คูเบอร์เพดีนั้นได้ชื่อมาจากคำในภาษาอะบอริจินอลซึ่งหมายถึงโพรงของคนขาว แต่โพรงเหล่านี้คือบ้านที่ดีซะด้วย ในนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ 70 องศาฟาเรนไฮต์แม้กระทั่งในฤดูหนาว เมื่ออุณหภูมิภายนอกลดลงต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอย่างน่าแปลกใจ สิ่งเดียวที่พวกเขาจะทำบนพื้นดินก็คือการเล่นกอล์ฟ และก็เช่นเดียวกับทุกอย่างในคูเบอร์เพดีมันช่างแตกต่าง แฟร์เวย์นั้นไม่ได้ราบเรียบและเขียว พวกมันไม่มีสีเขียวเลย แต่เรียกว่า scrape มันทำจากทรายที่ราดด้วยน้ำมันเครื่องเพื่อป้องกันไม่ให้ปลิวไปไหน แต่มีบางอย่างในกอล์ฟที่เหมือนกันทั่วโลก นั่นก็คือการหาลูก นอกจากนี้ที่คูเบอร์เพดียังมีความลับอีกอย่างหนึ่ง ทะเลทรายทางเหนือของเมืองมีรั้วยาวที่สุดเท่าที่เคยสร้าง มันยาวกว่ากำแพงเมืองจีน 3 เท่า แนวลวดหนามและเสาไกล 6,000 ไมล์ มันเรียกว่ารั้วกันสุนัข เพราะมันถูกสร้างเพื่อป้องกันดิงโก้กินแกะให้อยู่ภายในออสเตรเลียตอนเหนือ ไม่ให้เข้ามายังทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ทางตอนใต้
Doxzilla ดูสารคดีไม่จำกัดขนาดแมวยังชอบ สตรีมมิ่งสารคดี Doxzilla ก่อนใคร ลงทะเบียนที่ doxzilla.com
ความมั่งคั่งของเหมืองโอปอที่คูเบอร์เพดีนั้นเป็นแค่เรื่องเล็กเมื่อเทียบกับแร่เงินที่ถูกพบที่ซิลเวอร์ตัน ซึ่งอยู่ไกลออกไป 450 ไมล์ทางตะวันออก เมื่อ 120 ปีก่อนมันเป็นเมืองเหมืองหน้าด่าน วันนี้แร่เงินหมดไปแล้ว มันแทบกลายเป็นเมืองร้าง แต่นี่ก็คืออีกความลับหนึ่ง บางครั้งมันถูกเรียกว่าฮอลลีวูดแห่งเอาแบ็กเพราะถูกใช้เป็นที่ถ่ายทำ 142 ครั้งสำหรับภาพยนตร์เช่นเรื่อง Mad Max ของเมล กิบสัน และภาพยนตร์อื่นๆอีกมากมาย และดาราดวงเด่นคุณคงเดาได้นั่นก็คือผับนั่นเอง ด้วยอุณหภูมิที่มักสูงถึง 100 องศาฟาเรนไฮต์ในฤดูร้อน นักเดินทางมักจะแวะผ่านมาดื่มเบียร์ และแม้กระทั่งกิ้งก่าก็ยังแทบตายเพราะความกระหาย ภายในทั้งหมดดูค่อนข้างปกติดี แต่ความลับใหญ่ของผับแห่งนี้ก็คือการทดสอบซิลเวอร์ตัน ถ้าคุณผ่านการทดสอบนี้คุณจะได้เบียร์ฟรี และที่นี่นักเดินทางที่กระหายน้ำจะทำอะไรก็ได้เพื่อแลกกับเบียร์ เย็นๆ
Okay, you ladies like to do the Silverton test? Oh, look, we'll be in anything one. You have to put the funnel in your pants so it sits like that. Potato on your forehead, one hand behind your back and one on the bar, and you have to catch the potato 3 times. The winner gets a free beer.
ชูแอนนี่เคอร์ซี่เจ้าของจะเป็นผู้ให้คะแนน
On your forehead, heads back, and when I say go, ready, set, go.
และนั่นก็คือเคล็ดลับ ขณะที่ผู้หญิงกำลังสนใจมันฝรั่ง โจจะบีบน้ำเย็นลงไปตามกางเกง อย่างน้อยพวกเธอก็ได้เบียร์ฟรี และการกุศลก็ยังได้เงินอีกด้วย
Now you get fined for being silly and putting a funnel in your pants. That's how we raise money for charity, and we've raised over nearly $40,000.
หนึ่งในกิจกรรมการกุศลก็คือบริการแพทย์ Royal Flying Doctor ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในเมือง Broken Hill ซึ่งอยู่ใกล้ๆ ตลอดเวลากว่า 70 ปี Flying Doctor ช่วยชุมชน Outback ที่เจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ
Good afternoon, Royal Flying Doctor Service Medical Line, Ellen speaking.
และนี่ก็คือความลับอย่างหนึ่งของออสเตรเลีย การทำงานของ Flying Doctor หรือหมอเวหานั้นครอบคลุมพื้นที่ราว 2.8 ล้านไมล์ซึ่งขนาดเท่ากับยุโรปตะวันตก ประชากรออสเตรเลียส่วนใหญ่นั้นอาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่ง แต่ออสเตรเลียนั้นกว้างใหญ่มาก ดังนั้นที่นี่คุณจึงพบกับครอบครัวจำนวนน้อย อาศัยอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่เท่ากับรัฐเทนเนสซี โรงพยาบาลนั้นอยู่ไกลจากกันถึง 500 ไมล์ ดังนั้นแพทย์สามารถบินไปยังเมืองเอาท์แบ็กเพื่อตรวจสุขภาพผู้คน รวมทั้งในยามฉุกเฉินด้วย วันนี้หมอปีเตอร์ไลออลไปเยี่ยมเมืองวิลแคนเนียอันห่างไกล มันเป็น1 ชั่วโมงบินทางเหนือจากโบรเกนฮิลไปยังวิลแคนเนีย วิลแคนเนียนั้นอยู่บนแม่น้ำดาร์ลิง แม่น้ำสายยาวที่สุดในออสเตรเลีย ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ที่สุดอันดับ 3 ของประเทศ แต่เวลาผ่านไป และในตอนนี้ประชากรลดลงเหลือเพียงแค่ 700 คน วิลแคนเนียนั้นเคยมีแพทย์ประจำ แต่เขาจากไปเมื่อหลายปีก่อน ดังนั้น Flying Doctor จึงไปเยือนอาทิตย์ละครั้ง นี่เป็นการแพทย์อย่างเดียวที่คนในดินแดนห่างไกลได้พบ พวกเขาแกร่งกว่าคนเมืองเช่นนั้นหรือ ปีเตอร์บอกว่าพวกเขาแกร่งกว่า เพราะสถานการณ์ที่อยู่ ต้องอยู่ในที่ของตัวเอง พวกเขาไม่อยากจะจากไปไหน อยากมีชีวิตแบบนี้ พวกเขาจึงต้องพึ่งพาตัวเอง
So they have to be
และจะต้องรับมือกับทุกอย่างได้
very independent be able to cope with whatever arises. It's terrific working with these people. If we're not here, if we're not able to respond, especially to emergencies, no one else will.
การทำงานกับคนเหล่านี้วิเศษมาก ถ้าไม่ได้มา ถ้าไม่ตอบสนองกับเหตุฉุกเฉิน ก็จะไม่มี ใครดูแลพวก
The main skill is to not be too worried if what you expect happens doesn't happen.
เขา
<laughs> Because that happens on a daily basis.
Flying Doctor เหินฟ้าขึ้นไปเดินทาง 200 ไมล์สู่บ้านที่ต้องการความช่วยเหลือถัดไป เขาอยู่ในการดูแลของนักบินจอห์น กิฟเฟนที่มาจากเมืองมาราธอนฟลอริดาเมื่อ 12 ปีก่อน และเขาก็รัก การผจญภัย
I guess the most exciting thing I do is
จอห์นกล่าวว่า เขาว่าสิ่งน่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ
making
ลงจอดตอน
nighttime landings on some of these rough rocky strips.
กลางคืนในที่ยากๆ มันเหมือน กับการบินในความ
It's kind of like flying through an inkwell,
มืดด้วยการจุดเทียน
and
ซึ่งทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น
landing by candlelight sort of gets the adrenaline flowing a bit.
จอห์นไม่ได้รับการฝึกด้านการแพทย์ แต่เขาสามารถช่วยได้ในยามฉุกเฉิน
Well,
จอห์นบอกว่าบางครั้งหมอ
sometimes they need help,
ต้องการความช่วยเหลือ
help you carry this or go get that for me, would you?
หยิบของบางอย่าง ให้ เขาก็
I know pretty much what they're talking about.
รู้ซึ่งว่ามันหมายถึงอะไร
I've
และก็ช่วยหยิบของได้
helped them resuscitate one or two. And stick this thing down the guy's throat. Yep, no worries. <laughs>
จอห์นซึ่งเป็นนักบินคนเก่งนั้นโด่งดังมากในย่านนี้ เพราะ สำเนียง แบบอเมริกัน
Might think I have an American accent, but every time I go back to the States, people say, "Hey man, where are you from?"
ของเขา จอห์นบอกว่าคนที่ นี่อาจคิดว่าเขามีสำเนียงอเมริกัน แต่ทุกครั้งที่กลับไปยังสหรัฐ
<laughs>
คนจะถามว่า คุณเป็นใครมาจากไหน ออสเตรเลียนั้นไม่ใช่แค่แผ่นดินแห่งทะเลทราย แต่ยังมีป่าดิบชื้น และเมื่อเราพูดถึงฝน เราหมายถึงฝนจริงๆ ที่นี่ในแหลมทริบูเลชันพวกเขาเจอฝนตกถึง 13 ฟุตต่อปี ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดสภาพอากาศที่เหมาะสมในการปลูกผลไม้ และที่นี่มีสิ่งที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง นักสภาพแวดล้อมดิกบี้ก็อตได้สร้างสวนผลไม้ที่แปลกที่สุด ด้วยผลไม้กว่า100 ชนิดที่งอกเงยจากเมล็ดพันธุ์ที่รวบรวมจากป่าดิบชื้นทั่วโลก
Right, so jackfruit has all these fruits, and you can see some really...
ดิกบี้เปิดสวนของเขาให้นักเดินทางและนักท่องเที่ยวเข้าชม คุณสามารถเข้าไปลองลิ้มชิมรสผลไม้ แต่มีอะไรพิเศษบ้างล่ะ ลองนึกถึงผลเบอร์รี่ที่หวานกว่าน้ำตาล100 เท่า ผลไม้ที่รสชาติเหมือนไอศกรีมวานิลา หมากฝรั่งรสกล้วย และแม้กระทั่งไอศกรีมรสมะนาว มันเป็นร้านไอศกรีมป่าดิบชื้นที่มีกว่า100 ชนิด
So this one's jackfruit. When it's ripe, it's really, really soft. It's a really nice sort of massagey feel to it. Now I've just unzipped the skin. I've just put a light cut through the skin, and it's a bit like a fruit giving birth. If you've ever attended a cesarean, it's almost exactly what it looks like. Are you ready for the bad news yet? I forgot to tell you, it's got the second highest calorie count of any fruit. This one has 5 times the calorie count of banana.
That was delicious. It was just so sweet. It was lovely. It's like paradise.
แขกจะได้ลิ้มรสผลไม้10 อย่าง และไปทัวร์สวนผลไม้ทั้งหมดด้วยราคาไม่กี่เหรียญ และนี่ก็คือผลไม้ซึ่งไม่เพียงเป็นความลับ แต่เป็นปาฏิหาริย์เลยทีเดียว
And these little miracle fruits
ดิกบี้บอกว่านี่คือผลเบอร์รี่ แดง
are these little red
มันจะเปลี่ยนวิธีลิ้มรสในปาก
berries. Actually
ซึ่งจะรับรู้ได้เวลากินอย่างอื่น
changes the way you taste in your mouth.
ตามหลัง
You don't get the impact until you eat
เขาบอกว่าเพราะผลไม้มหัศจรรย์นี้
something else just afterwards, because the miracle fruit destroys your ability to taste anything sour.
ทำลายความสามารถในการกินของเปรี้ยว เช่นถ้ากินเข้าไป
So you eat a miracle fruit and then
มะนาวจะ หวานเหมือนน้ำตาลเทียมเลยที เดียว
a lemon will taste like sweet as saccharin.
Lemonade.
Lemonade. It's really, really, it's like sweet lemon.
Sweet.
We had a backpacker last year who really freaked out on liking miracle fruit itself and actually went and ate about 10 of them
เขาบอกว่าปีก่อนมีนักท่อง เที่ยวคนหนึ่งคลั่งไคล้ ผลไม้มาก เขาออกไปกินหลายสิบ อย่าง
and had his mouth really funnily coated in the fruit.
มีรสชาติผล ไม้เต็มปาก
Absolutely destroyed his evening because the rest of the night, the beer tasted like lemonade.
ทำให้ค่ำคืนของเขานั้นไม่สนุกเอาซะเลย เพราะเบียร์ของ เขารสชาติเหมือนกับน้ำมะนาว
That means I'm going to drink a lot tonight, I think.
70 ไมล์ทางใต้คือเมืองแคนส์ในเขตร้อน และนี่ก็คือความลับอีกอย่างหนึ่งของออสเตรเลีย แคนเป็นฐานของการส่งไปรษณีย์ที่ยาวนานที่สุดประจำวัน และวันนี้มีการส่งของพิเศษ เป็นสุนัขชื่อสลิม มันเป็นการเดินทางที่แสนสนุก ผู้โดยสารมักจ่ายเงินเพื่อติดรถไปด้วย
Good morning, folks. My name's Adrian. Welcome aboard to the longest mail run in Australia, probably anywhere in the world for that matter.
การส่งไปรษณีย์ครอบคลุมพื้นที่ 1,000 ไมล์ ซึ่งไม่ใช่แค่ 14 ตู้ แต่จะต้องไปทางอากาศด้วย เพราะว่าถนนนั้นเข้าไปไม่ถึง
Dirt roads. So come the wet season,
เอเดรียนบอกว่าในฤดูฝน
that there's no access to
สถานีเหล่า นี้และเมืองจะเข้าไม่ ถึงต้องส่งทางอากาศ
any of these stations or small towns.
ซึ่งก็เป็น หน้าที่ของพวกเขา
So it's all done by air, and that's us.
ป้ายจอดพักป้ายแรกคือชุมชนริมแม่น้ำล็อกฮาร์ตขณะที่เครื่องบินกำลังเติมน้ำมันโดยจอห์นฮาร์ตเอเคอร์ผู้จัดการสนามบิน ทีมงานและสลิมก็ได้พัก
It's all right, Slim. I'll get you a saucer of milk. Oh, you're right, Slim.
ทุกวัน นี้คุณจ่ายค่าสาธารณูปโภคผ่านโทรศัพท์
So how you having the boat out?
และอ่านข่าวทางเน็ตได้แล้ว
Yeah, normal work day, normal
ดูเหมือนเทคโนโลยีจะเข้ามา ทดแทนบุรุษไปรษณีย์ในที่สุด
roads being built as usual. No, I can't see email or technology in that way replacing it ever.
จอห์นกล่าวว่า เขาคิดว่าอีเมลหรือเทคโนโลยีนั้นจะมาทดแทนไม่ได้
It's people contact as well as that face-to-face, isn't it, I suppose,
มันคือการติดต่อระหว่างคนด้วยกัน และรู้ว่า มีเส้นชีวิตของคนอยู่
and knowing that there is a lifeline there for people. You can't take that away, it's a lifeline.
มันเปรียบ เสมือนกับเส้นชีวิตเลยทีเดียว แต่เขาไม่เพียงส่งไปรษณีย์ เท่านั้น
Do a bit of everything on Cape York.
มาร์คบอกว่าที่แหลมยอร์กต้องทำทุก อย่างทั้งส่งไปรษณีย์ส่งข่าวลือ
Deliver the mail, we deliver gossip, <laughs>
ยา ผลไม้และ
we deliver medicines, fruit and vegetables.
ผัก
The people are varied up here.
เอเดรียนโคกล่าวว่าที่นี่มีคนมากมาย
Predominantly we're looking at stations.
ส่วนใหญ่เธอจะมองหาสถานีปศุสัตว์
They're wonderful, very
คนเหล่านี้ใจดีมาก
welcoming, very hospitable. I've stayed out on stations with them and it's a good life.
เธอจะพักกับคนพวกนี้ ซึ่งทำให้ เกิดความรู้สึกดีๆ โดยรวมแล้วออสเตรเลียมีถนนหลวงยาว 180,000 ไมล์ มากพอที่จะทำให้นักขับรถที่ชื่นชอบขับไปได้ตลอดทั้งปี แต่นี่ก็คือความลับของนักเดินทาง ไม่มีถนนดีๆสักเส้นที่ทอดผ่านป่าอันเขียวขจี ซึ่งทอดไกล 500 ไมล์จากหลังเมืองแคนไปที่ปลายของแหลมยอร์ก ซึ่งเป็นจุดเหนือสุดของออสเตรเลีย นักบินที่นี่จะต้องเก่งจริงๆ การบินในเขตร้อนนั้นต้องอาศัยทักษะพิเศษ
We're just coming into Moreton Telegraph Station.
มาร์กกล่าวว่า ในตอนนี้กำลังจะถึงสถานีโทรเลขมอร์ตัน
We take on pilots that generally have had some remote area experience,
เขาบอกว่า เวลารับนักบิน จะต้องรับคนที่มีประสบการณ์บินในพื้นที่ ห่างไกล
simply because all the airfields that we operate to are
เพราะสนามบินที่ใช้นั้นเป็นสนามบินดิน
dirt airfields,
และจะต้องเจอฝน ตกหนักในฤดู
subject to a lot of rain in the wet season,
ฝน เจอลมแรงในฤดูแล้ง
windy conditions in the dry season, so it requires a
และก็ต้อง อาศัยทักษะการ บิน เขาบอกว่าเขา
certain
เคยมีประสบการณ์น่าสนใจกับ
type of flying skill.
อากาศ
I've had a few interesting moments with weather, but
แต่ทุกอย่าง ที่ทำจะเตรียมการไว้ล่วงหน้า พยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์
everything we do, we look well ahead and we try and avoid getting into an unsettling situation.
ที่ไม่น่าไว้วางใจ แม้บางครั้งจะน่าสนใจแต่ก็ไม่น่ากลัวหรือว่าเกิดอันตรายใดๆขึ้น
So no, sometimes it's interesting. I could probably use that word, but nothing really scaring or dangerous.
สลิมได้ถูกส่งมอบแล้ว งานใหม่ของมันก็คือการต้อนวัว แล้วผู้โดยสารที่แปลกที่สุดที่พวกเขาเจอล่ะ เป็นใคร กัน
I would have to say the most unusual package that we have carried, that people could probably relate to,
เอเดรียนเล่า ว่าพัสดุประหลาด ที่สุดก็คือจระเข้ เจ้าหน้าที่ที่รับบอกว่า
is a crocodile.
เรามีของ แปลก
Operation said, oh, there's an unusual package.
เธอบอกว่าอย่าบอกนะ
And I said, oh, don't tell me it's a crocodile.
ว่าเป็นจระเข้
I said, yeah, it is.
ซึ่งเขาก็บอกว่า ใช่แล้ว
So we actually did have a crocodile on board, and we had to take it back to the National Park Rangers,
ดังนั้นจึงเคยมี จระเข้ขึ้นเครื่อง โดยต้องนำมันส่งกลับไปยังอุทยานแห่ง ชาติเพื่อปล่อยให้มันเป็นอิสระ
and they set it free.
เครื่องบินส่งไปรษณีย์บินไปตามริมขอบของหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่โด่งดังที่สุดของออสเตรเลีย คือแนวปะการัง Great Barrier Reef มันเป็นดั่งพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำของพระเจ้า และเทียบได้กับป่าอเมซอนใต้น้ำเลยทีเดียว และนี่ก็คือความลับของมัน มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่สุด ถ้าคุณนำมันไปวางไว้บนแผนที่อเมริกา มันจะทอดไกล 50 ไมล์จากนิวยอร์กไปจนถึงนิวออร์ลีนส์ มันใหญ่กว่าแคนซัส และเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวที่มองเห็นจากอวกาศ แต่พวกมันค่อนข้างเปราะบาง แม้กระทั่งเหงื่อของมนุษย์ก็ยังสร้างความเสียหายได้ แนวปะการังนั้นมีผู้มาเยี่ยมชม 2 ล้านคนต่อปี แต่นี่เป็นความลับ ในบรรดาเกาะกว่า 2,000 แห่งของแนวปะการัง มีเพียง 20 แห่งเท่านั้นที่รองรับนักท่องเที่ยวได้ ดังนั้นชายหาดที่นี่จึงมักจะว่างจนสามารถอยู่ตามลำพังได้ และเราจะเผยความลับที่น่ากลัวให้คุณฟัง บางแห่งคุณว่ายน้ำไม่ได้เลย เพราะแมงกระพรุนบ็อกซ์ การสัมผัสหนวดของมันครั้งเดียว คุณอาจจะตายได้ใน 3 นาที ทุกๆฤดูหนาว นอกแนวปะการัง คุณจะเห็นฝูงวาฬอพยพ พวกมันอพยพไกลกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนโลกใบนี้ และก็มีฉลามที่นี่ด้วยเช่นกัน ที่แนวปะการังคุณจะเห็นฉลามเสือ พวกมันว่ายวนรอบเหยื่อนานถึง1 ชั่วโมง แต่พวกมันก็ไม่กินคน ถ้าหากว่าคุณพบก็น่าจะขึ้นจากน้ำได้แล้ว และถ้าหากว่าคุณโชคดีสุดๆ คุณอาจเห็นฉลามขาว แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง และทั้งหมดนี้ก็คือการเผยโฉมออสเตรเลียของเรา เราเพียงแค่สัมผัสเรื่องราวความลับและความมหัศจรรย์ของมันแค่พื้นๆเท่านั้น ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมาก เช่นการเล็มขนกระต่าย ถ้วยอูฐ กล้วยยักษ์ ฟุตบอลแบบออสซี่ บังเกอร์บังเกอร์ และสถานีแอนนาคริก
Doxzilla ดูได้ทุกที่ทุกเวลา สตรีมมิ่งสารคดี Doxzilla ก่อนใคร ลงทะเบียนที่ doxzilla.com